ทำนายฝันฉบับตำราพม่า สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นคนรำคู่กันฉบับตำราพม่านะคะ ชายหญิงท่านใดที่บังเอิญฝันเห็นชายหญิงรำให้ตัวเองเนี่ยนะคะดู อยากรู้ความหมายแบบฉบับตำราพม่า คลิปนี้เรามีคำตอบนะคะ ความฝันนี้มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี เรื่องที่ไม่ดีนั่นก็คือให้ระวังไว้ว่าตัวเองนั้นจะเดือดร้อนเพราะคนใกล้ตัวโดยเฉพาะเพื่อนฝูงนะคะ ให้ระวังไว้ด้วย ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือช่วงนี้ ก็ให้ดูแล้วก็ให้พิจารณาด้วยนะคะว่าสมควรที่จะช่วยใครให้ใช้สติก่อนนะคะ ความรักช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพัวพันเข้ามาจีบทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุข แต่ยังถือว่าไม่ใช่คู่ที่แท้จริงนะคะ ใครที่ตกงานนะคะ หรือใครที่การงานเหนื่อยล้าก่อนหน้านี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ใครตกงานมีเกณฑ์ได้งาน ใครที่อยากจะเลื่อนขั้น มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น สมหวังดังใจปรารถนานะคะ ส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายช่วงนี้ เตรียมยิ้มเตรียมรับทรัพย์เลยค่ะ คุณจะมีแต่เรื่องบันเทิงเริงใจ ขายของก็ดี ทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ดีมากๆเลย มีเรื่องที่ต้องระวังอย่างที่บอกให้ระวังว่าตัวเองนั้นจะเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเพื่อนฝูงนะคะ ส่วนตัวเลขนำโชคถามว่ามีไหมมีแน่นอนเลยค่ะ ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นคนรำคู่กันฉบับตำราพม่านะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่ สามเก้าเก้า แล้วก็ แปดแปดศูนย์ สามเก้าเก้า แล้วก็ แปดแปดศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า แปดศูนย์ แล้วก็ แปดแปด คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นคนรำคู่กันฉบับตำราพม่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ส่วนใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ